นะครับนี่คือพื้นที่งอกทั้งหมดเลยของเรานะครับ เนี่ย ข้างล่างนี่เป็นน้ำแบบโอ้โห เนี่ยเป็นโป๊ะเรือโป๊ะอะไรได้สบายเลยครับตรงนี้ หลังที่นะครับนะ เนี่ยดูเดินลงมานะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปถ่ายรูปไปหน่อยนะอืม เดินขึ้นไปครับเนี่ยมีการ ทำบันไดเป็นทางลาดลงมานะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วน้ำสวยๆเลยครับแม่น้ำบางปะกงเลย ด้านหลังติดแม่น้ำบางปะกงนะ ที่มีทั้งหมดสามไร่สองงานกว่าๆนะครับเนี่ย เออบรรยากาศดี เนี่ยลงมาข้างล่างโอ้โห นี่เราใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับข้างหลังที่เรานะครับ เนี่ย ต้นไม้ยางใหญ่ข้างในก็ใช่ เนี่ยเดินลงมาโอ้โหทำบรรยากาศดีๆ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สบายเลยนะครับเนี่ย อืม เนี่ย ใช่หมดเลยครับเนี่ย แต่อาณาเขตที่เรานะเนี่ยเดี๋ยวนี่เป็นขั้นบันไดขึ้นไปก่อน ฮู้ร้อนร้อน นี่ ถึงนู่นแหละครับ แล้วก็ตรงนี้ต้นไม้ยางใหญ่หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็มีผลหมากรากไม้นะมีต้นไม้สัก ไม้ กระทงกระท้อน เนี่ยตรงใบเตยตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ เป็นเนิน เป็นเนินสูงเลยครับเนี่ย ดู ไม้ป่าเยอะนะครับ ตรงนี้รับรอง บนเนินนั้นไม่ท่วมแน่นอนครับ <laughs> ดู เนี่ยเดี๋ยวเราไปนะครับเดี๋ยวกำลังเดินไป ดูที่ภายในนะครับว่ามีอะไรมั่ง แน่ด้านหลังแหละเห็นไม้ประมาณสี่ประมาณห้าหกต้นแล้วครับ โอ้โห หอบเลย อ่ะเลยใบเตยมานะครับเนี่ย อ่าข้างในก็มีต้นสักต้นไม้มะขาม อีกประมาณสิบกว่าต้น ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดแม่น้ำนะครับ โอ้โหสวยงาม มีมะยงชิด มีมะขาม ต้นสักยางนา โอ้ กระทงกระท้อน มีไฟฟ้าอยู่หน้าที่ครับเห็นไหมครับ ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยขวามือใช่หมดเลยของเรานะครับ รวมถึงด้านหลังและด้านหน้านะครับ นี่ ดู โค้งไปถึงนู่นเลยครับ นี่ เห็นหมุดเห็นอะไรชัดเจนครับต้นมงต้นไม้เห็นทุกอย่างครับ นี่ครับหมุด เห็นไหม เนี่ยหมุดครับ เป๊ะ แล้วเราเป็นเนินขึ้นมาเลยเหมือนเนินเขา นะครับ สามไร่สองงานกว่าๆครับ ราคาถูกกว่าพื้นที่แน่นอนครับสนใจก็กิ้งก้างมานะครับปรีชาสังหาครับ ไปคลิปที่สามนะครับอ่ะ มาไปเดินดูหน่อยตรงนี้เป็นเนินสูงนะเหมือนเนินเขาเลยนะ แล้วมีเพื่อนบ้านข้างๆครับ ข้างหลังก็ เขาปลูกเป็นต้น ใบเตยนะครับ ใบเตย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยกำลังเดินเดินไปแม่น้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปอีกรอบนึง ปลูกอะไรก็งามแถวนี้งามแน่นอน เก็บรูปไว้หน่อยนะน้องเก็บรูปไว้เยอะหน่อย อืม เดี๋ยวพี่เดินลงไปก่อนเนี่ยออกมาจากที่นะครับ กำลังเดินลงไปในที่อ่าในด้านหลังที่ดินนะครับ โอ้โห เนี่ยใช่หมดเลยต้นไม้ยางใหญ่ครับนี่หนึ่งข้างหลังใหญ่มาก โอ้โหต้องสามคนโอบครับคิดดูดิ สามคนโอบมีหลายต้นเลยครับ อืมเนี่ยแล้วก็เขาทำเป็นทางลงไปนะครับข้างล่างนะครับ พอได้เหงื่อพี่น้อง แต่อยู่ใต้ร่มต้นไม้เนี่ยร่มเย็นมากครับ หลังแม่น้ำด้วย เนี่ยเป็นทางเหมือนบันไดขึ้นเลยเห็นไหมเป็นขั้นเป็นขั้นครับ เข้ามาก็ชื่นใจกับต้นไม้ใหญ่นะครับ เพียบเลยครับเนี่ย ที่เนินสวยครับไม่ต้องถมเลย <laughs> แปลงนี้ ไม่รู้จะสวยไปถึงไหน <laughs> สามไร่สองงานกว่าครับ แปลงนี้ครับ อยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีครับจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าประปาด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ของดีราคาถูกอีกแล้วครับท่าน